สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ครับ วันนี้เรามาอยู่กับอุปกรณ์เพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะกับหูฟังไร้สาย หรือถ้าเกิดใครอยากต่อแบบเป็นสาย ก็ทำได้เช่นกัน หูฟังตัวนั้นก็คือเจ้านี่ครับ Audeze Penrose สำหรับ Audeze Penrose ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นหูฟังเกมมิ่งที่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ Nintendo Switch Xbox PlayStation Windows PC แล้วก็ macOS ใช้งาน compatible ได้หมดเลย แปลว่าคุณเล่นเกมผ่านอุปกรณ์ตัวไหนก็ตาม Penrose ตัวนี้เอาอยู่กับคุณแน่นอนครับ ในด้านของการเชื่อมต่อ Audeze Penrose ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ถึง 3 วิธีด้วยกันเลย วิธีที่ 1 เชื่อมต่อผ่านตัวกระจายสัญญาณแบบ 2.4 GHz หรือก็คือ wireless นั่นแหละ ส่วนวิธีที่ 2 เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth สำหรับการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ตัวนี้ทำให้เราสามารถใช้งานเจ้า Audeze Penrose ตัวนี้ได้ทั้งในอุปกรณ์ macOS Windows Smartphone รวมถึงคอนโซลที่มี Bluetooth ให้เราใช้งานเช่นกันนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการเชื่อมต่อผ่าน Audio Jack 3.5 มม สำหรับใครที่เป็นสายชอบความคลาสสิกแล้วก็อัตราการ delay ต่ำเนี่ย การใช้ Audio Jack 3.5 กับเจ้า Penrose ตัวนี้ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลย และที่สำคัญ Nintendo Switch ก็สามารถใช้ Penrose ตัวนี้ผ่าน Audio Jack 3.5 และเชื่อมต่อผ่าน Wireless 2.4 GHz ได้เหมือนกันนะครับ คือเชื่อมต่อได้ 2 วิธีสำหรับ Nintendo Switch ในด้านการสั่งงานของ Audeze Penrose ตัวนี้ทางด้านขวามือตัวหูฟัง ไม่มีปุ่มไม่มีอะไรให้เราเลย คือด้านขวาเป็นพื้นที่โล่งๆ ไม่มีการสั่งงานอะไรทั้งสิ้น ซึ่งการสั่งงานทุกอย่างจะรวมไว้อยู่ที่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลย โดยฝั่งซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีการปรับเพิ่มเสียงลดเสียง volume ของตัวหูฟัง และความพีคของหูฟัง Audeze ก็คือเราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของไมโครโฟนที่เราใช้ได้เช่นกัน นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเล่นเกมหรือว่าเรา casting อยู่เนี่ย และเราต้องการให้ฉากของตัวเกมมันดัง ก็สามารถให้มันดังได้ แล้วก็ลดเสียงไมโครโฟนให้มันเบาลงก็ได้ และในช่วงเวลาที่เราอยากเน้นเสียงพูดของเราเนี่ย เราก็สามารถ up volume ของตัวไมโครโฟนได้เช่นกัน อันนี้คือจุดเด่นในการเพิ่มเสียงลดเสียงได้ 2 ทางของทาง Audeze Penrose ตัวนี้ ส่วนการสั่งงานต่อมาก็คือ Audeze Penrose ตัวนี้เราสามารถสั่งเปิดปิดไมโครโฟนได้เพียงแค่เลื่อนจากด้านข้างขึ้นลง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้อยากเปิดไมโครโฟนใช่ไหม ก็สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปกดตั้งค่าในคอมพิวเตอร์เลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ Audeze Penrose ตัวนี้มีช่องเสียบ Audio Jack 3.5 อย่างที่บอกไป และอีกพอร์ตหนึ่งก็คือพอร์ตเชื่อมต่อกับไมโครโฟนของเรา และไมโครโฟนของ Audeze Penrose ตัวนี้ก็ทำออกมาเก็บเสียงได้ดีมากเลย ส่วนเวลาเราพกใช้งานเจ้าตัวนี้ไปข้างนอกเนี่ยมันพกง่ายสะดวกขนาดไหนใช่ไหม เวลาที่เราใส่หูฟังฟังเพลงอย่างนี้ แล้วเราอยากเอาตัวนี้มาวางไว้ที่คอเนี่ย เราสามารถหมุนเจ้าตัวนี้ออกมา ให้มันวางได้อย่างง่ายๆและมันก็ไม่ได้ทำให้คอเรารัดจนเกินไปและ เวลาที่เราวางเนี้ยมันก็ไม่ได้หนักจนเกินไปเพราะว่าเจ้าตัว Audeze Penrose ตัวนี้มันมีน้ำหนักอยู่ที่340 กรัมส่วนใครที่เป็นสายเกมเมอร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า Audeze Penrose ตัวนี้มาพร้อมกับ driver ที่เหมาะกับการเล่นเกมมากเพราะว่า driver ที่เขาเลือกใช้เป็นแบบ Audeze Planar Magnetic Technology จากทาง Audeze โดยเฉพาะเลยซึ่งเสียงที่ให้เนี่ยก็เป็นเสียงที่เน้นเบสได้สะใจจริงๆแล้วก็เสียงฟังเพลงเสียงนักร้องต่างๆก็ทำออกมาได้ดีหรือว่าการเล่นเกมที่เราต้องการเน้นเสียงก็คือตุ้มต้ามตุ้มต้ามอย่างเงี้ย ตัวนี้สะใจมากและ driver เขามีขนาดถึง 100 มิลลิเมตรทำให้การใช้งานเจ้า Audeze Penrose ตัวนี้มันตอบโจทย์ในด้านการเล่นเกมจริงๆนะครับส่วนเรื่องของการควบคุม Audeze Penrose ผ่านแอปพลิเคชันทั้งใน PC แล้วก็ในสมาร์ทโฟนก็มีแอปสำหรับการตั้งค่าเรื่องของเสียงมาให้เราด้วยนะนั่นก็คือไม่ว่าคุณจะใช้ iOS หรือว่า Android ก็ตามเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Audeze HQ เพื่อตั้งค่าเสียงตอนการใช้งานเจ้า Audeze ตัวนี้ได้เช่นกันทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ Audeze Penrose ตัวนี้สามารถทำให้เราได้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้มีอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนคุยกันได้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ